สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธนะคะที่ 6 พฤศจิกายนสำหรับราคาทองคำในวันนี้ก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ราคาแกว่งตัว sideway ในกรอบแคบนะคะ หลังจากที่ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วก็เงินยูโรอ่อนค่าลงมา ส่วนเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าก็ทำให้ สนับสนุนราคาทองคำในประเทศนะคะ เมื่อคืนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างดีนะคะทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมากังวลว่าเฟดจะลดมาตรการ QE ลงนะคะ ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในช่วงนี้ ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในคืนนี้นะคะ ในช่วง 4 ทุ่มก็จะมีดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจเดือนกันยายน และ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ถ้าเราดูภาพกราฟราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาแกว่งตัว sideway ออกทางด้านข้างนะคะ แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ มีแนวรับหลักในช่วงนี้อยู่ที่บริเวณ 1,305 ถึง 1,300 ถ้าหากว่าหลุดบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีแนวรับหลักถัดไปที่บริเวณ 1,272 แล้วก็มีแนวรับย่อยที่บริเวณ 1,290 นะคะ ก็คือมองว่าถ้าไม่หลุดเนี่ยราคาก็จะ sideway ในกรอบแคบนี้ต่อไปนะคะ แนวต้านก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,320 แล้วก็ถัดมา 1,328 นะคะ เราก็ยังให้ trading short นะคะ เมื่อราคาดีดตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน โดยมองว่า indicator ต่างๆเนี่ยยังอ่อนแอ แล้วก็ราคามีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาได้อีกนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ